เอาขากับน่องลาย ก็น่องลาย
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เปิดร้านขายของขายข้าวขายของขายกาแฟที่ไม่มีหน้าร้านหรือว่าไม่ต้องการที่จะเช่าหน้าร้าน วันนี้ทีมงานของเราก็จะพาไปชมไอเดียเก๋ๆของสาวปัตตานีคนหนึ่งนะครับ ที่ได้นำเอารถตู้ขนาดเล็กมาทำเป็นร้านขายเนื้อ ซึ่งทำให้เป็นจุดเด่น แล้วก็ขายดิบขายดีวันหนึ่งวันหนึ่งก็ขายได้เงินนับหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราก็จะ พาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของไอเดียในการทำมาหากินนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินทองก็หายาก เราก็มาดูกันว่าวิธีการทำมาหากินต่างๆ เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เราจะไปที่จังหวัดยะลากันครับ มาดูรถตู้คันสีเหลืองๆคันนี้นะครับ จอดอยู่ที่ริมถนนด้านข้างของศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา โดยถนนที่จอดอยู่ก็คือถนนสิโรรสนะครับ ตรงข้ามหรือว่าเยื้องกับโรงพยาบาลสิโรรส รถตู้คันนี้ก็ดึงดูดผู้คนให้แวะเวียนเข้ามาดูว่านี่คือรถอะไร และเมื่อมาดูกับตาก็รู้ว่านี่คือร้านขายข้าวขาวัวเคลื่อนที่ ที่นอกจากจะมีรถตู้คันเล็กสร้างสีสันแล้ว ก็ยังมีอาหารอร่อยๆให้เลือกรับประทานให้เลือกซื้อเลือกหาได้อีกด้วยครับ คุณคอริยะอาซูซึ่งเป็นชาวตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เจ้าของร้านก็บอกว่าปกติเธอจะขายข้าวขาวัวเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดปัตตานีนะครับในวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับ โดยขายที่บริเวณ5แยกถนนสายหน้ามอ.ปัตตานี ซึ่งก็จะใช้รถตู้แบบนี้ไปจอดขายเหมือนกันนี่แหละนะครับ เพราะว่าสะดวกดี ไม่ต้องมีหน้าร้าน เพิ่งจะเริ่มเปิดมาได้เดือนกว่าๆลูกค้าก็แน่นหนาฝาคั่งนะครับ ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ปกติวันๆก็จะเตรียมข้าวขาวัว แต่เตรียมขาวัวมาขายอยู่ที่ประมาณ10 กว่าขานะครับ โดยก็จะตัดเป็นชิ้นๆ ก็จะถ้าหากว่าตัดเป็นชิ้นๆ ก็จะได้ 20 ชิ้นนะครับ 20 ขา ขายประมาณ 3 ชั่วโมงก็หมดแล้วครับสำหรับแต่ละวัน โดยข้าวขาวัวของคุณคอริเยาะนี่ก็คือจะเป็นสูตรต้นตำรับนะครับ เพราะว่าเธอบอกว่ามีเนื้อนุ่มรสชาติกลมกล่อมมีข้าว พร้อมด้วยผักเครื่องเคียง ไข่ต้ม น้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็มีน้ำซุปใน1กล่อง โดยในส่วนของข้าวขาวัวก็จะเป็นสูตรโบราณของคุณยายนะครับ ซึ่ง คุณยายของคุณคอริเยาะนี่ก็จะเป็นคนจีนเบตงนะครับ ก็แสดงว่า คุณแม่ของคุณคอริเยาะเนี่ยได้แต่งงานกับ คุณพ่อซึ่งเป็นมุสลิมนะครับคุณคอริเยาะก็ได้ถือมุสลิมถืออิสลามตามคุณพ่อนะครับ โดยสูตร ที่คุณยาย โดยสูตรที่คุณยายถ่ายทอดมาให้ก็จะเป็นสูตรเฉพาะต้องใช้เวลาต้มขาวัวนานถึงประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมของ เครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปในเนื้อ รสชาติก็จะออกมากลมกล่อมนุ่มลิ้นนะฮะ โดยจะทำทุกอย่างแล้วเสร็จมาจากที่บ้านนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำมาเปิดด้านข้างของรถตู้นี่ออกขายได้เลย สำหรับราคาข้าวขาวัว ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็จะอยู่ที่กล่องละ 70 บาท หากสั่งเป็นพิเศษก็ 80 บาทครับ ถ้าว่าเป็นกับนะครับกับไม่เอาข้าวก็คือขาวัวล้วนๆเนี่ย จะขายชิ้นละ 130 บาท ถ้าหากว่าเป็นขาติดมันแล้วก็มีเอ็นแก้วด้วยก็จะราคา 100 บาทต่อกล่องนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหน แม่ค้าจัดให้ได้หมดขายได้หมดนะครับ คุณคอริยะก็บอกว่าอย่างนั้น
สูตรของโบราณค่ะ เพราะว่าคุณยายเป็นคนจีนเบตงค่ะ ทำมาเดือนกว่าค่ะ พอดีพอสมควรค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ ก็10 กว่าขาค่ะ10 กว่าขาถ้าว่าตัดนั้นเป็น20อันค่ะ เพราะว่าเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ บางหมดค่ะ บางทีก็ไม่พอค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจผู้ที่แวะเวียนหรือว่ามีโอกาสไปเที่ยวยะลานะครับ ก็ลองแวะไปชิมไปชมไปชิมกันนะครับ ข้าวขาวัวรถตู้ ของคุณคอริยะนะครับ ที่ เยื้องๆโรงพยาบาลสิโรรสข้างศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาเนี่ยแหละนะครับ ก็ไปอย่าลืมไปชมไปดูไอเดียของคุณคอริยะแล้วก็ไปชิมข้าวขาวัวนะครับ เป็นบรรยากาศดีๆสีสันสดใสสีสันการค้าที่สดใสของเมืองยะลากันครับ ครับนั่นก็เป็นตัวอย่างของไอเดียเก๋ๆนะครับ ที่ใครอยากจะมีร้านเปิดร้านแต่ว่าไม่มีที่ดินไม่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะครับ ข้อดีของการเปิดร้านเคลื่อนที่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่า 1 เราไม่ต้องมีหน้าร้าน 2 ขับไปที่ไหนที่มีคนหรือว่ามีที่ว่างเราก็สามารถที่จะจอดขายได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าร้าน หรือว่าอาจจะมีค่าเช่าสำหรับตลาดบางแห่งนะครับ ที่เขาคิดค่าเช่าก็คงจะเป็นค่าเช่าที่ไม่แพงเท่าไหร่ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ